หลังหวยออกนะครับมื้อนี้วันที่17เด้อนะครับท่านผู้ชมนะครับหลังจากที่เจหอยนะครับเป็นคนมีองค์นะครับงวดที่ผ่านมาให้3ตัวแตกนะครับ3ตัวแตก3ตัวตรงแล้วก็2ตัวพร้อมนะครับเขียนให้แอดมินนะครับแอดมินก็ลงให้นะครับประมาณ5-6มื้อก่อนหลังที่เลขสิออกไปแล้วนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับเจหอยสิมาบอกข่าวเด้อพี่น้องนะครับมาบอกข่าวแล้วก็สิมาเกินไก่ไล่ความฝันนะครับความฝันฝันต่องวดนะครับฝันหลังจากที่ เลขออกแล้วนะครับเป็นแบบใดจังใดนะครับแล้วก็เจ๊หอยกสิมาบอกบุญน้ำนะครับกับพี่กับน้องสายบุญเด้อนะครับผมนะครับอ่ะครับเจ๊ครับเป็นจังได้ความฝันในงวดต่องวดของเจ๊ในงวดนี้ฝันละไปหรือบอจังใดบอกพี่บอกน้องมึง
ฝันแล้ว
ฝันต่องวดฝันต่อมือเลย
ฝันต่อมือเลย แต่เพิ่นจะบ่ทันบอกตัวเลข
ครับ บอก ครับ
แต่เพียงเพิ่นมาอ่านซูนว่า
ครับ
สิบอกอยู่งวดหน้าเพิ่นว่าแต่ว่าให้หลวงปู่นี่ขึ้นมา
ครับ
ได้อยู่ทั้งเฮียนใหม่เพิ่นก่อนเพิ่นอยากได้รูปเหมือน
โอ้จะได้รูปล่อรูปเหมือนรูปองค์ปู่บุญมา
เออ เออ
ครับ
หลวงพ่อบุญมา
ในความฝันนั่น
ในความฝันนั่น
บัดนี้เจ๊หอยก็เลยอยากจะเฮ็ดตามความฝัน
เอออยากเฮ็ดตามความฝัน
อ้าวแล้วมือใดสิเฮ็ดล่ะครับเจ
บ่ทันฮู้บ่ทันหามื
บ่ทันหามือแล้วได้แล้วยังครับหุ่นปูบัดทีนี้
อย่างบ่ทันได้
นะครับเด้อพี่น้อง FC นะครับผมสำหรับพี่น้องเฮาหลายท่านนะครับถ้าอยากจะ ร่วมบุญกับเจ๊หอยกับเบอร์โทรอยู่หน้าจอเด้อครับผม
กับ เพิ่นอยากได้นั่นแม่ตะเคียนมุงอันหลังคากับเทปูนเพิ่นบ่ทันได้อยู่ถ้าเพิ่นว่าเพิ่นได้ตัวนี้แล้วเพิ่นสิลุงเพิ่นว่า
เพิ่นสิให้3ตัวตรง3ตัวแตกแบบนี้อีก
แบบนี้เพิ่นว่าความฝันนั่น
ในความฝันนะครับเด้อพี่น้องนะครับสำหรับพี่น้อง FC เฮานะครับสำหรับ FC ท่านใดนะครับที่มีโชคกับเจหอยนะครับในงวดที่ผ่านมาหรือบ่มีโชคก็ตามนะครับเห็นนะครับเห็นคลิปของแอดมินนะครับว่าเจหอยเพิ่นให้ถืออีหลีนะครับผมนะครับบ่แม่นว่าตัวเลขนะครับออกแล้วเอามาลงเอามาคุยเอามาเว้าบ่แม่นครับผมสำหรับเจหอยนี่ครับปีนึงนี่ผิดบ่ต่ำกว่า6เที่ยนะครับเมื่อปีนี่ผิด6เที่ยได้พี่น้องนะครับแสดงว่าถือตลอดแต่ว่าบ่ถือหลายบางเที่ยบอกคนถือแต่เจ้าของบ่ถือนะครับเพราะว่าผู้เพิ่นที่เป็นสะพานส่วนมากเพิ่นสิบ่ค่อยถือแล้วก็ถึงเล่นก็บ่ถือนะครับเพราะว่าบอกคนหมดปีบอกถือแต่ซื้อเจ้าของซื้อหมดปีก็ถือบ่หลายเนาะเจ้เนาะ
ก็บ่ถูกแม่นแม่น
ครับผมนะครับนี่ก็คือว่าจะได้ล่ะครับสิว่าจะได้ล่ะครับเพราะว่าคนมีเส้นคนมีองค์เนาะ
แต่ว่าหม่องที่อยู่นั่นเพิ่นว่าเป็นเลี้ยงว่างแต่เก่าแต่
หม่องปู่บุญมาบ่คือหม่องใดครับ
หม่องที่เฮียนไปปลูกใหม่นั่นนะเพิ่นว่ามาคนที่
โอ้อยู่สวนนั่น
อยู่สวนเพิ่นนั่งเบิ่งว่ามันเป็นเลี้ยงว่างแต่เก่า
เอาคนจริงลุกเลยครับผม ครับ เป็นวังเป็นเมืองเป็นเวียงเก่า
เออเป็นเมืองแต่เก่าแต่ก่อนนะ
ครับ
เพิ่นก็เลยอยากมา สิให้ชาวบ้านนี่ลุงเรื่องคือกันจังซี่นะคือสมัยแต่ก่อนหม่องนี้มันเป็นที่
ครับ
ที่ชาวบ้านชาวเมืองอยู่แต่ก่อนแต่เก่านั่นนะเพิ่นสิให้มันลุ่งคือเป็นเมืองแต่เก่าจังซี่นะ
ครับ โอ้
ชาวบ้านเฮานี่อยู่ในบริเวณชาวบ้านเฮานี่
อ๋อนะครับเรื่องทั้งเรื่องความเป็นมาในความฝันนะครับว่าเจหอยนะครับอยู่ที่
ความฝัน แต่
ทุ่งนาของเถียงนาเนาะนะครับอยู่หม่องเถียงนาที่เจหอยไปนอนนะครับเพิ่นมีความรู้สึกว่าเหมือนกับเป็นบ้านเมืองเวียงเก่า
นั่นนะ นะ แม่น
นะครับเป็นผู้บ้านผู้เมืองเก่านะครับ
ผู้บ้านผู้เมืองเก่าแต่ไปอยู่ถือหม่องเพิ่นว่า
ไปอยู่ถือหม่องไปอยู่ถือหม่องเจ้าหม่องที่หม่องนายเพิ่น
เออ ก็เลยเพิ่นสิพา
ถ้าเฮ็ดภาสร้าง
อันพาเฮ็ดพาสร้างเพิ่นอยากขึ้นมานี่เฮ็ดอยากสร้างอยากเฮ็ดของให้มันแล้ว
เพิ่นสิสร้างหยังแหน่ครับเจ
คือว่า เพิ่นสิสร้างโบสถ์เพิ่นบอกว่า
สร้างโบสถ์
ก็สร้างที่หลวงพ่อนี่ก็ได้สร้างมาแล้วแม่นบ่
ครับ
ชาวบ้านพากันเฮ็ดแม่นบ่
เฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านให้แล้วแล้ว
เฮ็ดเฮียนให้ซ่านให้แล้วแล้วแต่บ่มีรูปแต่แค่รูปเหมือน
รูปเหมือนมีแต่รูปเหมือนน้อยๆ
กับหลังคาที่เพิ่นเฮ็ดมาน่ะมันผิดเพิ่นว่าจั่งซี้หลังคาหลวงปู่อุดม
โอ
มันเฮ็ดแบบซ่านเฮียนคน
้ เฮ็ดเป็นคือบ้านคน
มันบ่แม่นของ
บ่เป็นคือศาล
มันบ่เป็นคือศาลแล้วเพิ่นบ่อยากได้เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ไหมเพิ่นว่า
เอา ก็สิแก้ไข
อยากได้ไหมก็สิแก้ให้ตัวจันถือก็เลยวาจั่งซี้
นะครับผมเด้อนะครับ ปู่หลวงอุดมเฮานะครับ
แต่ว่าอยากสร้างเป็นสะพานบุญนี่อยากแห้งอยากสร้างแห้ง
อยากสร้างอันใดอยากบอกพี่น้องเมืองครับเจหอยครับพี่น้องเพิ่นมีกำลังแรงนะครับอยากจะร่วมบุญ
ก็อยากสร้างอันแม่ตะเคียนนั่นก่อนเพิ่นบ่มีโฮม
อยากเฮ็ดเพิกเฮ็ดเพิง
เฮ็ดเพิ่ง
เฮ็ดเพิงเป็นโล่งคล้ายๆเป็นหม่องเก็บหม่องอิหยังหม่องคือโล่งสร้างอะเนาะ
หมองเพิ่น แม่นเพิ่นอยากอยู่จังซั่น
มีสันไทยมีเหล็กดีๆแข็งแรง
มีอันตัวนี้เพิ่นก็อยู่อันเป็นผาแสลม
ครับอยากเอาไว้ให้ลูกให้หลานได้
เพิ่ นแม่นอยากเอาลูกอันก็เพราะว่า
เนาะ
ตั้งใต้ก็มีแต่ขี้ดินโอบเพิ่นไว้
ครับ
บ่มีคนสิรักษาเพิ่นก็เลยมาเข้าความฝัน
ครับ
ว่าแม่อยากอยู่แห้ง
ครับโอ้นะครับ
ความฝันเพิ่นนั่น
ในความฝันของเจ
แต่ว่า อ่านปีอ่านอายุเจ้า52 53นี่เจ้าสิได้พาหมู่เพิ่นอ่านสายบุญมาเฮ็ดให้เพิ่นวาจั่งซี้นะความฝันน่ะ
ครับเอ้า
ในความฝันน่ะ
เจอายุเท่าไหร่ขออนุญาตสอบถามเดี๋ยวบอกเพื่อพี่น้อง
52ปีนี้
เอาตัวเลขตัวแรกเด้อพี่น้อง52 52จดไว้ นะครับ
52ปีเพิ่นว่าสิพาชาวบ้านนี่รุ่งเรื่องเพิ่นว่าให้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเพิ่นว่านะให้สร้างให้แปลง
ครับ
เพิ่นเว้านะ
ตัวเลข สำหรับตัวเลขในใจของเจหอยต่องวดนี่ยังบ่ทันมีแม่นบ่ครับ
บ่ว่าทันมี
ให้พี่น้องเฮาสุผู้สุท่านที่ติดตามเจหอยและทุกท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามเด้อให้พิมพ์คำว่ารอไว้นะครับรอไว้เลย
แต่เพิ่นขึ้นมาที่แรกนั่นก็ดังแม่นบ่
ครับผม
แต่มาจะงักไว้คือว่า แบบว่าจังไดล่ะมันบ่ถือกันจังซี่นะ
ครับมันปฏิปทามันหลายทาง
พวกสายบุญนี่มันบ่แม่นสายบุญแท้
ครับสายแสวง
แม่นที่สายบุญแท้เพิ่นก็เลยว่างดไปก่อนเพิ่นว่าบ่เราบ่พอใจจังซี่นะเราบ่พอใจที่สิเฮ็ดขึ้นมานี่คือว่า แบบจังได๋จะเว้าออกเนาะแม่นบ่เว้าออก
ทุกอย่างมันก็มีผลประโยชน์เกิดขึ้นร่วม
แม่นแต่ว่าในใจนี่สิบ่มีผลประโยชน์จักหน่อยคือว่าอยากสร้างอย่างเดียวเลย
ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีผลประโยชน์และมีปัญหา ครับ อยากสร้าง
ตั้งใจอยากสร้างอย่างเดียวเลย
ครับอยากสร้างอยากเห็นเป็นรูปธรรม
แม่นรูปกระทำขึ้นมาจังซี่น่ะ
ครับ
อยากให้เห็นเป็นช่องจังซั่นจังซี่นี่คือได้สร้างขึ้นมาแล้ว ให้มันเป็นแบบนี้นะ บ่อยากว่าเอาว่างข้างๆค่าๆไว้คือจัง ที่เฮ็ดมาเที่ยก่อนนะ
ครับผมนะครับผมนะครับในฐานะแอดมินคนกับสร้างนะครับก็จะขอเป็นสะพานบุญ
ก็ดังมาได้2 ปี3ปีแล้วแม่นบ่
ครับแม่นหลายปี
เพิ่นว่าเพิ่นสิดังอีกคือเที่ยหนึ่ง
พอสิกลับมาขึ้น
อีก เพิ่นสิกลับมาคืนคือว่า
มาโปรดภายลูกหลาน
แม่นว่า เหรียญเพิ่นที่ขึ้นมานี่คือ เหรียญสิงหาแม่นบ่
ครับ
แล้วก็เพิ่นก็เพิ่นบอกว่าเลขเก้าลูกนั่นได้โตใดก็คือซื้อเอานั่นล่ะเพิ่นก็มาบอกตัวนั่นล่ะ
ตามที่ผมจำบ่ผิดเด้อคันมือที่ขึ้นของเปลี่ยนตะเคียนก็คือมือเขาขึ้นศาล
ขึ้นนั่นน่ะ เมื่อขึ้นซะ
วันที่9เดือน9เดือนสิงหาปี
แล้ว เดือนสิงหา
2500เท่าใดก็จำพ.ศ.บ่ได้2ปีหลังหรือ3ปีหลังนะครับ
แล้วก็
เพราะว่ามื้อนั้นเดี๋ยวสร้างมาแห่หมดบาท
แม่นตั้งให้หมดบ้านขึ้นเพิ่นมาบัดนี้ก็มาถิ่มมาควงเพิ่นไว้แม่นบ่
ครับ ครับ
เฮ็ดเพิ่นคือว่าบ่ถูกแล้วก็ถิ่มเพิ่นควงเพิ่นจังซี่นะเพิ่นก็เลยเป็นไม้เป็นขอน
เป็นไม้เป็นขอน เพิ่นก็บ่อยากอันนี้เนาะเพิ่นก็เจ็บเพิ่นก็ปวดเพิ่นก็ร้อนเพิ่นก็หนาว
เพิ่นก็ แม่นเพิ่นก็คือคนนั่นล่ะ
คือคนลูกหลานบ่เหลียวแลแง่งๆเพิ่นก็
ลูกหลานแม่น
น้อยใจก็เลยมาซื้อทางเจ๊หอย
น้อยใจ
ส่วนเจ๊หอยเนี่ยเพิ่นก็ดูแลของเพิ่นอยู่ดอกครับแต่ก็ดูแลในความอัตภาพของเพิ่นเนาะ
ในความที่ แม่ในความที่บ่มีหยังแม่นบ่
เฮาก็มีในทุนเฮาสิดูแลหยังครับก็อยากจะบอกบุญถึงพี่ถึงน้องเด้อสำหรับญาติธรรมนะครับ
เพิ่นว่าถ้าได้แล้วนี่ ลูกหลานนี่สิมีแต่มีเพิ่นว่าสิขึ้นไปเลยเพิ่นว่า
ครับผมพี่น้องเฮานะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะร่วมเป็นสะพานบุญนะครับก็สามารถโทรไปหาเบอร์เจ๊หอยโดยตรงเด้อบ่ต้องโทรมาแอดมินนะครับผมเบอร์เจ๊หอยก็คือเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับที่แอดมินขึ้นให้นะครับผมก็สามารถโทรไปนะครับปรึกษาถามข่าวได้
แต่ว่าอันถ้าไล่ไปบ่ฮู้
ครับอย่าไล่เด้อเจ๊เราบ่ฮู้ไล่
บ่ฮู้อ่านบ่ฮู้ตอบ
ครับบ่ฮู้อ่านบ่ฮู้ตอบนะครับเอาแต่โทรครับโทรกับเว้านำได้อยู่แต่ก็อย่าโทรมาทีหลายเด้อให้เวลาเจ๊นำแน่
คนโง่เนาะ เว้านั่น โทรเว้านำได้อยู่แต่ว่าสิไล่ไปนี่บ่ฮู้อ่านบ่ฮู้เฮ็ดหยัง
มีคนโทรมาหลายเลยติเจ๊หอยลงมากินมื้อเช้า
มีคนอันไล่มาน่ะหลายแฮงแต่ว่าบ่ฮู้เฮ็ด
ครับ บ่เฮ็ดแต่คนโทรนี่ก็โทรมาแน่
โทรมาอยู่
ครับเพราะว่า
แต่ว่าหลายแต่ไล่มาปึ้งแป้งแป้งปังปึ้งแป้งแต่บ่ฮู้กดออกบ่ฮู้กดรับ
เพราะว่าเพิ่นบางคนเพิ่นก็บ่สะดวกที่จะอันนี้เนาะเพิ่นก็บันทึกเบอร์ไว้เมื่อขึ้นเบอร์ไลน์ อ่ะโอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวจังใดนะครับผมถ้าเกิดว่าบุญกุศลการสร้างครั้งนี้นะครับผมถ้าหากว่าพี่น้อง FC ท่านใดนะครับที่อยากจะร่วมนะครับผมนะครับปฏิสังขรณ์นะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในหมู่บ้านหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็สามารถประสานงานมาทางเจ๊หอยได้เบอร์โทรเฮาที่ขึ้นอยู่หน้าจอเด้อนะครับผมให้โทรไปติดต่อผ่านทางเจ๊หอยโดยตรงนะครับบ่ต้องผ่านมาทางมินเด้อเพราะว่าให้เจ๊หอยเป็นผู้ประสานงานนะครับในการที่จะบอกบุญนะครับสร้างแปลงเอียงต่างๆนะครับผมนะครับสำหรับมื้อนี้เจ๊หอยก็ยังบ่ทันมีแนวทาง เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามือที่ถวายปู่อาจจะมีแนวทางและก็จะมีน่าจะมีร่างทรงมาด้วยนะครับมีคนมาทำพิธีนำเนาะ
แม่น บ่แม่นร่างทรง
เพิ่นเป็นแม่แบบใดแม่ขาว
เพิ่นเป็นแม่ขาวธรรมดาคือว่าเพิ่นสื่อสารกันได้จังซี่นะเพิ่นบ่ได้มาเข้างักๆเงือกๆได้เพิ่นสิยืนจิตนิ่งแล้วก็เว้าออกมาเว้ามาบ่มีคนถามเพิ่นสิเว้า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 ออกเลย
แม่จำศีล อ๋อสื่อทางจิต อ๋อ บอกตรงจิตตรงใจเลย
เว้าตรงจิตตรงใจเลย
อ้าวนะครับมื้อนั้น
เพิ่นเว้ามาจังใดก็คนแม่ขาวก็สิสื่อให้เฮาฟังจังซี่นะเฮาสิเป็นคนสื่อให้
ครับเดี๋ยว
อีกคนหนึ่งนะ
เดี๋ยวได้มื้อจังใดถามแม่ขาวก่อนเนาะ ถ้าเกิดแม่ขาวเพิ่นว่าเพิ่นได้มื้อจังใด แอดมินก็จะไปแจ้งให้เทื่อนึง ครับผมนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมเด้อนะครับ เบอร์โทรก็ขึ้นหน้าจอที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ผมก็ยังคงเป็นแนวทางคือเก่านะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อนะครับ ผมนะครับ หลายท่านที่เข้ามาบางท่านก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เจ๊หอยก็ยังเป็นแนวทางในการนำเสนอนะครับ ตัวเลขทุกตัวก็ยังคงมีสิทธิ์เข้า และก็ยังคงมีสิทธิ์หลุดนะครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ต้องขอบคุณเจ๊หอยหลายๆนะครับ ที่ได้ให้มาแบ่งปันแนวทาง แล้วก็ให้บอกบุญกับพี่กับน้องนะครับผม ขอบคุณเจ๊หอยหลายๆครับผม ขอบคุณครับ